พี่จำแคมเปญที่เอ่อคิมคอปได้ไหมคิมคอปอะ
อืมอืมอืม
ที่เราจะไป fan meeting ของวิวาพาสอะ
อืม
พี่ครับถ้าพี่จะใกล้ขนาดนี้พี่ดูดคอผมเลยเหอะถ้าขนาดเนี้ย
อืม
อย่างนี้
พูดไปดิ เดี๋ยวผมใส่ฟิลเตอร์แบบ
นี่คุณใส่ฟิลเตอร์เหรอ
ไงน่ารักกันเนี่ย ไอ้ต้องตาโตสิ
คุณอะไรเนี่ย
ตาโตตาโต
ผมตา <laughs> ผมตาโตข้างเดียวเลย
เออมีอะไรให้เล่นอีกอ่ะ อันนี้หน้าตาดี
อันนี้หน้าตาดี
เออ หน้าตาดี อันนี้ดำๆคืออะไร อันนี้เหมาะกับหมอดุลเขานะหมอดุลเขาเป็นโลโก้แบบตาดำไง
เฮ้ย
ตาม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 
<laughs>
คุณน่ะปฏิเสธผมทั้งในซีรีส์ทั้งตัวจริงเลยนะ
อืมมันแน่นอนอยู่แล้ว
เกินเหตุเกินโทนเราเล่นตัวเก่งชิบเป่งเลย สมมุติว่าพีพีทักมานี่ มึงไปทันทีแน่
พูดอะไรมันไลฟ์อยู่ปะเนี่ยนี่ไลฟ์อยู่
ไลฟ์อยู่เหรอ
พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวลึกแล้วอย่าไปทักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนหล่อนมายาคุมน้องคนกลับไปนอนนอนพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวลึกแล้วอย่าไปทักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนหล่อนมายาคุมน้องคนกลับไปนอนนอนนะพักพักพักเธอคนกลับไปพักก่อนอย่าเพิ่งทักทักทักเธออย่าเพิ่งไปทักก่อนแล้วรีบไปอัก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 ใช่ไหมเราจะเห็นนะหล่อนมีพิรุธเลยรีบเช็คกันไว้ก่อนเห็นเธอบอกอย่าพักผ่อนนะใจเธอ
เธออย่ามายิ้มให้กันถ้าเธอไม่ได้คิดอะไรเธอทำแบบนี้ที่ไรก็ทำให้ใจฉันหวั่นไหวเธอเอาไปแล้วทั้ง
ผมยกนิ้วให้เลย
นิ้วโป้ง
นิ้วโป้งเลยครับผมจอร์จครับผมไม่อยากเล่นนิ้วอื่นผมเห็นแล้วว่ามันดีมากพี่
จริงป่ะสาบานป่ะ
พวกลมที่เขาวางอยู่พ็อปเอยต่างๆแสงเนี่ยคือเขาจัดไว้ดีมาก
ไม่โฟกัส acting ผมเลยเหรอ
โฟกัสโฟกัสโอนะโอนะโอนะใครเห็นน้ำตาไม่ไหลให้ตก
เดี๋ยว
น้ำตาไหลปะ
สรุปผมน้ำตาไหลปะ
ไหลปะ
ไม่ไหล <laughs> หลอกหลอก เศร้าเศร้าเศร้า
จะคอยเป็นนาฬิกาจะบอกเวลาเธอทุกวัน จะคอยเป็นแปรงสีฟันที่ทำให้ฟันของเธอสะอาด จะคอยเป็นผ้าห่ม จะคอยเป็นหมอนข้าง จะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เธอนั้นอุ่นใจ
จะคอยเป็นคนดูแลเวลาที่เธอนั้นไม่สบาย
เล่นเกมตอนกี่โมงโอ้ยด้านนี้ก็เด็ก
นาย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 อายุเท่าไหร่อ่ะนาย
ห้าสิบเก้าฮะ
ห้าสิบเก้าเหรอเขาเขาเขาสิบเจ็ด
เดี๋ยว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 รุ่นนี้เขาเล่นกันอย่างนี้แล้วนะคะ เอออ่ะอ่ะเดี๋ยวหันมาด้านด้าน
สองคนนั้น ได้ตกลงกันแล้วว่า ว่า เอ่อ ได้ตกลงกันแล้วว่าเดี๋ยวจะเซ็นลายเซ็นให้ที่ถุงผ้า
โอ้โห นะครับผมตอนนี้พร้อมแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มมาทีละคนเลยดีกว่า
ครั้งแรกคอปเตอร์ตัวใหญ่กว่าคิมอีกครับผมเขาเป็นนักกล้ามมาก่อนครับผม
ครั้งแรกที่เจอกันพี่คิมยกมือไหว้ผมครับผม เพราะว่าเขาคิดว่าผมโตกว่า
คอปเตอร์เป็นคนชอบชอบกินของหวานมากครับชอบชอบกินชอบกินช็อกโกแลตแต่เขาบอกว่าเขาไม่ชอบกินช็อกโกแลตครับเขากลับกลอกครับ
ใช่ <laughs> ไม่จริงผมไม่ชอบกิน
ผมเห็นเขาชอบกินโกโก้อยู่เรื่อยเลยครับเอะอะก็ดูดโกโก้แต่เขาบอกว่าเขาไม่ชอบช็อกโกแลตครับเขาเป็นคนย้อนแย้งครับ
พี่คิม เบื่ออาหารคลีนครับผมเวลากินอาหารคลีนทุกครั้งก็คือบนโอ้เมื่อไหร่กูจะหลุดพ้นจากการกินอาหารพวกนี้ไปสักทีอะไร
คอปเตอร์แพ้ทางทุเรียนอย่างสุดกำลังครับผมถ้าคนกินทุเรียนมาคือเขาจะไม่คุยด้วยเลยครับเขาเป็นคนหยิ่งครับ
ครับผมพี่คิมพกแปรงสีฟัน
อะไรอะก็ถูกต้องแล้วเป็นนักแสดงเขาแปรงสีฟันน่ะคอปเตอร์ครับผมเข้าฉากจูบด้วยกันแต่คอปเตอร์ไม่พกอะไรเลยแถมยังมาขโมยน้ำยาบ้วนปากผมนะครับแถมก่อนหน้านั้นมื้อกลางวันกินอาหารที่มีกลิ่นจัดอีกครับผม
<laughs> ตัวเองก็กินเหมือนกันน่ะ
ไม่กินผมบอกเลยผมเลี่ยงผมให้เกียรติคุณเสมอ
อ๋อเหรอ
ใช่
โอเคครับผม
เออ
เอ่อพี่คิมเป็นคนขี้ตื่นเต้นนะผมคือแบบว่าตัวเองอ่ะชอบตื่นเต้นแล้วกลบอาการด้วยความแบบว่าเอ้ยพวกเราแบบเหมือนกับชวนให้ทุกคนแบบ
ผม cheer up จริงๆ
ชวนมันตื่นเต้นแต่แบบพอเวลาพี่คิมตื่นเต้นดูผมกับน้องบาสหรือว่าพี่เต้พี่ตีจะมองหน้ากันแหละเนี่ย leader เราตื่นเต้นแล้วนะ
คอปเตอร์ชอบล้อเลียนล้อเลียนผมครับคอปเตอร์และน้องๆครับผมชอบล้อเลียนเวลาที่ผมชวนสวดมนต์ก่อนขึ้นเวทีครับผมและเขาเป็นคนที่เต้นเก่งสุดแต่เขาเต้นแตกอยู่คนเดียวครับผม เต้นท่ามั่วอยู่คนเดียวครับแพ้แล้ว
<laughs> เดี๋ยวเพิ่งดีเดี๋ยวนึงขอเวลาก่อนนับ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 สิบ
มันไม่ได้ดิมัน แมน ผมว่าแมนครับผมผมยังมีอีกเป็นร้อยเพราะว่าผมอะเก็บทุกรายละเอียดถึงความทรงจำของน้องๆใน member
ไหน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 ลองลองเอาเรื่องร้อยเอาเป็นร้อยมารวมกันดิ
ฮะ
เอาที่เป็นร้อยมารวมเรื่องมารวมกัน
ผมไม่จะไม่เผาต่อเพราะมันอยู่นอกเหนือเกมผมจะรักษาภาพลักษณ์ของน้อง
โอ้โหคุณคิดไม่ออกอะแล้ว
คนแพ้ต้องทำหน้าตาตามที่ผมสั่งสาม action ครับ
อ่ะ
คุณต้องทำท่า เหม็นทุเรียนแบบเหม็นมากเหม็นไม่ไหวแล้วผมว่าคุณคุณน่าเกลียดกว่าทุเรียนแล้วตอนเนี้ย
<laughs>
ต่อมา แบ๊วแบบแบ๊วแบบแบ๊วสุดๆในชีวิตที่ไม่เคยแบ๊วมาก่อน
ถามจริง
เออแบ๊วแบบ inner ตัวเองเริ่มมาแสดงทำได้ หน้าเหมือนตอนสมัยนักกล้ามที่ผมเจอคุณครั้งแรก
อาการ
แบบมาดแมนแล้วแบบพูด dialogue ด้วยแบบว่าสวัสดีครับพี่
สวัสดีพี่
ห้องน้ำไปทางไหนครับ
ผมรับบท ห้องน้ำไปทางนู้น
หรือทางนู้น ทางนู้นดีกว่า หรือทางนู้น ผมว่าทางนู้น
นักกล้ามไงนักกล้ามนักกล้ามเบ่งกล้ามเบ่งกล้าม
และนี้คือ first impression เลยที่เจอกัน
ใช่ปรากฏว่าทุกวันนี้เขาก็มาเป็นคู่ผมครับ ผมไม่คิดบันดาลชักพา
พรหมลิขิตบันดาลชักพา
ขอท่าน่ารักแบบ mini heart แบบหน้าสั่น โอ้ผมทำไม่ได้ว่ะผมไม่ได้จริงๆ
คุณน่าจะเข้ารอบ
กะจะไปงาน fan meet ตัวเอง
แล้วคุณจะไปนั่งกับใคร
ฮะ
แล้วคุณจะเลือกนั่งกับใคร
นั่งกับคุณไงครับ
เธอนั่งโต๊ะไหน
ฮะ
อยากนั่งโต๊ะไหน
นั่งคอปนั่งโต๊ะคอปเตอร์ครับ
นั่งติดกันอย่างนี้มันจะมีโต๊ะใช่ไหมนั่งติดกันนั่งห่างกันไว้ให้แฟนคลับอยู่แทรก
พี่อยากจะให้แฟนคลับนั่งข้างคอปเตอร์
อือหือ
พี่นั่งตรงนี้
อืมอ้าวมอนเตอร์
เดี๋ยวนี้เอาใหญ่เดี๋ยวนี้เอาใหญ่
La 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 la.